เครื่องมือช่างใช้แล้วก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บนะครับ เพื่อรักษาให้มันนะครับ ใช้ได้นานๆยาวๆนะครับ นี่สเปรย์โฟมนะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เอาไว้ทำความสะอาดเครื่องมือต่างๆได้นะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นสเปรย์โฟมแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นยางหรือพลาสติกนะครับ ทุกส่วนนะครับ จะเป็นมอเตอร์ หรือจะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทุกอย่างไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ กับสเปรย์โฟมตัวนี้นะครับ ได้ทุกซอกทุกมุมทุกส่วน แล้วก็เช็ด เพื่อให้นะครับทำความสะอาดให้มันกลับมาเหมือนใหม่นะครับ หลังจากเราใช้งานแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องมือของเรานะครับ ราคาแพงๆแต่เราใช้แล้วเสร็จนะครับ ใช้แล้วเก็บเลย โดยที่ไม่ความทำความสะอาด มันก็นะครับ อยู่ได้ไม่นานนะครับ ไม่ทนเห็นไหมครับ ดูสภาพเหมือนใหม่นะครับ ในตะกร้านี้เลย ผมปักไว้ให้แล้วนะครับ นี่ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ตัวนี้สเปรย์โฟมทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้นะ เครื่องมือช่างของเราในตะกร้านี้นะครับ